สวัสดีจ้า อัปเดตรีวิว สวนผักพอเพียงค่ะเนาะเมื่อกี้มันหลุดไปจ้า ลมแรงหลายจนกล้องดับ ค่ะจะพาเก็บบักพริกสุกเนาะค่ะเนาะ ฟังทางนี้มันจะเป็น เห็นลมบ่ค่ะธรรมดาเดะ จะสุกแล้วนะพอคือมัน จ้ะ เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆ เห็นบ่คะปล่อยไปให้มันสุกแดงมาเก็บ ค่ะ กำลัง พริกแคะบักพริกเตี้ยจ้ะ ไปกินย้อนละเด้อบ่ได้ซื้อละเด้อค่ะบักพริก ว่าบ่ได้ซื้อ ก็ได้ซื้อมาไว้อยู่ดอกจ้า เพราะว่ากินใส่พริกกิน กับข้าวเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ พากันกินได้ จ้า ละเวอละเวอ สวนผักพอเพียงแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ ใส่นิดเดียวบ่ใส่หลาย มันจางปุ๋ยจางลงค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นพริกค่ะบ่ นี่ ปลูกผักเราก็หวังกินผลมันเนาะค่ะเนาะ เราเฮ็ดสิ่งใดเราก็ต้องหวังผลเราก็ต้องหวังผล ไปกินหมากกิน เออค่ะโอ้เพลี้ยลามมาพี่แล้วพี่น้องจ๋านี่กระชายเรานี่ก็สิได้ขยายอีก ค่ะ ข่าน้อยนะคะเนาะ มันดินน้อยมันเลยบ่สมบูรณ์นะคะ ต้นน้อยๆนึงข่าน้อยต้น พริก จ้ะ ก่อน ในสวนเรานะคะเนาะ เดี๋ยวเรามา ต้นแม่รักเขา สิประมาณนี้ล่ะจ้ะสวนผักพอเพียง รีวิวสวน ล่าสุดนี่ค่ะบักน้ำบักน้ำ แม่นบ่เอิ้นบักน้ำติ กินหมาก ดอกรอบสองรอดตายบ่รู้จะสิ ยังค่อยว่ายังเด้อค่ะนี่ดินเขาบ่สมบูรณ์ปานใด รู้สึกว่าจะติดลูกอยู่ดอกอยู่ลูกหนึ่งลูกสองกำลังบ่รู้ว่าเขาจะติดหรือบ่ติดรอ ติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าสิหมากใหญ่ส่ำใดนี่ก็ปลิวไปปลิวมาอยู่ค่ะ รอเบิ่งว่าสิรอดบ่รอดเนาะค่ะเนาะ ได้กินยอดเด้อ จ้ะ ดูแลเลี้ยงเจ้าของไป ดูเพื่อความสวยงาม เห็นสวนผักก็ชื่นอกชื่นใจ งามบ่จ้าทุกคนจ้า ผู้ใดขาดบักพริกตะไคร้ก็แวะมาเก็บนี่ค่ะเห็นบ่ร่วงเบิดสวนฝั่งนี่ โอ้ เป็นหยัง เพลี้ย บ่มียาใส่ให้เขา บ้านเฮาบ่ฮู้ซื้อจั่งใด ซื้อเป็นแต่ปุ๋ย บ่เห็นมียาแหมจ้ะ มีแต่ปุ๋ย หรือเฮาเบิ่งบ่เป็นก็บ่รู้จัก นี่จ้ะ เทิงเพลี้ย เทิงลม ฝั่งนี้บ่เกิดผลปานใด เพราะว่าดอกขาวลากลมมา เพลี้ยลงลมมาไปอาดลาดเลยจ้ะ นี่บ่สวยปานใด สวนทางนี้จ้า ตะไคร้เขากำลังอวขึ้นนี่ค่ะนะ ตะไคร้กำลังงาม กำลังอว สวนนี้ก็ไคกว่าสวนนั้นอยู่ ไคกว่ากระถางฝั่งนี้จ้ะ แต่ก็บ่รอดคือกันนะ เพลี้ยจ้ะ ดอกหล่น ดอกขาวเต็มต้น ลมมาไปเบิด หอมเปรย์เฮาก็กินแล้วค่ะ กิน ปล่อยไว้เขาเหลือแค่นี้ เขากำลังออกหมาก เขากำลังให้เขาแก่แล้วเขาค่อยสิ บ่เคยเห็นหมากไอ้นี่แก่คือกันแล้วก็เขารอเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หมากอีหยัง หอมเปรย์ติ หอมใบเลื่อย ภาษาไทยใบเลื่อยจ้ะ จ้ะ ตะไคร้เอารุ่นนี้เลยเอาออกจากกระถางนี่ เพราะว่าเขาแออัดเนาะค่ะเนาะ หัวเขาบ่ขยาย บ่เต็มที่ เขาก็ต้องเอาออกจากถางนี่ แต่ว่าได้เจาะน้ำออกให้เขาอยู่ ใส่น้ำไว้ เพราะว่ามันเป็นพืชที่กินน้ำหลายค่ะ บ่หดน้ำแค่แรงเดียวเขาก็สิเหี่ยวไปเลย นี่ค่ะ ใส่น้ำ สิเจาะประมาณนี้นะคะ เพื่อน้ำขังไว้ แล้วก็สิได้เอาดินมาใส่เขา จักสอบ สอบหนึ่ง 150 บาท สอบหนึ่งบ่แม่นว่าคือสอบปุ๋ยบ้านเฮาเด้อค่ะ สอบ 5 โลประมาณนี้หรือเปล่านี่ค่ะ 5 โลจ้ะ เฮาขยายเอาออกจากนี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยหมดแล้วค่ะ ขยายกระชายไปใส่กระถางพุ้นแหละ ให้เหลือแต่ขิงใหญ่ ขิงใหญ่ก็สิได้เอาออกมาใส่กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิได้ซื้อแบบนี้มาอีกจักสามกระถาง ซื้อทีละขั้นตอน ลากมาบ่ไหว แล้วก็ซื้อดินมาจ้ะ ไปซุ่มไปแยงไว้กินต่อไป เฮาก็สิบ่ได้ซื้อแล้วเนาะ ก็อนาคตข้างหน้าจ้ะ พริกงามบ่จ้า ทุกคนจ้า นี่ค่ะ กับส้มเนาะ ส้มแจ่วปลาร้าก็แซ่บ ส้มปลา ส้มเนื้อ ส้มอะไรก็แซ่บ หากพริกน้อยเป็นลูกโดด ออกมาแล้วน้ำลายแตก หิวข้าวละ <laughs> ค่ะ รอบข้างบรรยากาศดีมื้อนี้ แจ่มจ้ะ เกิดเหตุร้ายเหตุด่วนทางใดอยู่ หอยหยอ ตึกก็สำเร็จไปถึงขั้นนู้นแล้วค่ะเนาะ งามขนาดเลย นี่จ้ะ คนสร้างบ้านเขาอยู่ เก่งขนาด ถึงหลบลมฝนมานี่บ่ย้าน เฮ็ดได้ตลอด ยอมใจเพิ่นอยู่ดอก ทุกคนก็สู้เพื่อเงินแหละเนาะค่ะเนาะ เพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อครอบครัวของเจ้าของ มีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน บ่สู้ก็บ่ได้ ช่วงโควิด บรรยากาศ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ มีเงินก็จองเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีหน้าที่การงานมั่นคงก็ซื้อจองไว้ ยิ่งสูงยิ่งแพง เป็นคอนโดเนาะค่ะเนาะ จะเป็นชั้นที่ยิ่งสูงยิ่งแพง นี่ค่ะ คอนโดเขา บ่มีเงินอยู่บ่ได้ ก็ลำบาก เศรษฐกิจแบบนี้ งาม งามค่ะ สู้ไปค่ะ ใส่ปุ๋ยไปนะค่ะ บ่งามเด้อค่ะ สะระแหน่บ่งาม บ่รู้ มันบ่มียาใส่ฉีดให้เขา ก็ใส่ปุ๋ยลองไปเบิ่ง แต่บ่ใส่หลาย ก็สิรอประมาณ 3 มื้อ เขาก็สิได้กินปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ 3 มื้อปุ๋ยค่อยสิเปื่อย ปุ๋ยขี้อีเกีย เพราะว่ากลิ่นมันคือจั่งขี้อีเกียนี่ล่ะจ้ะ รีวิว เอาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดนำเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ ผู้ใดมักแบบนี้กะ บ่มักกะเข้ามาเบิ่งให้เด้อจ้า เข้ามากดติดตามให้แหน่ <laughs> จ้า มักบ่มักกะติดตามกดให้แหน่จ้า บ่ได้เสียเงินดอกค่ะ คนติดตามหลายแล้วเดี๋ยวนี้ 100 กว่าคนแล้วจ้ะ <laughs> มีความสุขเด้อ บอก แบบนี้นะคะเนาะ ไกลบ้านไกลซอง ปลูกอยู่ปลูกกินไป บ่ได้เหงา เฮาเฮ็ดไป เฮาเฮ็ดไปก็เหมือนเฮาอยู่บ้านอยู่ซองเฮานะ บางครั้งก็ได้จ้ะ แล้วก็เมื่อยกับงาน เลิกงานคือหลับ ตื่นคือทำงานจ้ะ โอ้ย งามคัก สะออนคัก สะอึกสะอุยคักพี่น้องจ้า คนค่ะเบิ่ง เบิ่งหันขาวอ้ากลาก เพลี้ยเริ่มมาแล้ว เพลี้ยเห็นบ่ ดำๆ มันเริ่มกระโดดมาฝั่งนี้แล้ว เป็นตาซังเลยนะ ว่าเฮาแก้ไขได้เพลี้ย ปลูกผักบ่ได้ปลูกติดดินนะคะ ปลูกอยู่สูงขนาดนี้นี่ <laughs> ปลูกผักลอยฟ้าเด้อค่ะเด้อ ทุกคนจ๋า สวนผักลอยฟ้าพอเพียงจ้า งามบ่จ้ะ สีทะเลเล่เลย ทะเลเล่เลยนี่ ก็พอแก้ขัดได้อยู่จ้ะ ยามเฮามันขาดในตู้เย็นเนาะค่ะ เก็บไปกินไปหยัง ประหยัดไป 10 20 บาทเนาะค่ะเนาะ สมองมันน้อยนิด เราก็ทำได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเพิ่น เฮ็ดหลายก็บ่ได้หลาย มันบ่สะดวกคือจั่งบ้านเฮา มันต้อง ซื้อสิหามาประกอบกันแต่ละอย่างได้ ลากขึ้นมาสั่นออกไปเลยค่ะ สวนผักลอยฟ้าจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่ ปลูกเฮาบ่ใส่ระยะแค่เดือนสองเดือน เฮาก็เห็นหมากเห็นผลแล้วเนาะค่ะเนาะ พอได้จับได้บายได้หยิบได้กินละ ค่ะ สะออนนำบ่ ผักเพียงก็มากๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะ ความสมบูรณ์ของเขาบ่เพียงพอ มันก็เลยเครือน้อย อีกอย่างลมฝนพัดแกว่งไปแกว่งมาอยู่อะนี่ นี่ นี่ ปลิวไปปลิวมาอยู่ บ่ธรรมดาเลยจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดขอลงไปก่อนเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาติดตามกับแอดอีกรอบหลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปลงให้เบิ่งใหม่แล้วจ้าเนาะ เดี๋ยวจะขอตัวไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ ทุกคนจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ขอลงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ